สวัสดีครับครับวันนี้ช่างปองจะพาชมหลังคาสวยๆนะครับในโครงการสราญสิริกันสำหรับหลังคานี้เป็นหลังคาไวนิลตีฝ้าระแนงนะครับ นี่จะเป็นทรงแบบตัว L เนาะหน้ากว้างๆอย่างนี้เลยนะครับผมเสาเนี่ยจะเป็นเสา เรียงชุดใหญ่นะครับเสาเรียงชุดใหญ่เป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยเสาเรียงชุดใหญ่ เป็นเสา 4x4 ด้านนอกเนาะแล้วก็มีเสา 4x2 ด้านในอันนี้เสาตัดสีด้วยนะครับในส่วนของท่อน้ำทิ้งเนาะท่อน้ำทิ้งเราก็จะเป็นท่อน้ำขนาด2นิ้วครึ่งเกาะมากับเสาลงรถเลยในส่วนของโครงหน้าบ้านเนี่ยเราก็จะมีเกาะ มาหาเสาลงรถชิ้นหนึ่งเนาะแล้วก็ จะไปเกาะในส่วนของตรง ฝั่งข้างบ้านเพื่อลงช่วยกันระบายเนาะเพราะว่า เนื่องจากหลังคาหลังนี้นะครับหน้าค่อนข้างกว้างนะครับผม ก็เลยต้องช่วยกันระบายน้ำเนาะในส่วนของไฟ เนี่ยไฟจะเป็นไฟดาวไลท์หน้าบ้านก็จะเป็นไฟกลม3จุดเนาะ แล้วก็ในส่วนของโรงรถเนี่ยก็จะเป็นไฟเหลี่ยม ทั้งหมด4จุด นะครับรวมกันก็จะเป็นไฟเนี่ยทั้งหมด7จุดเลยนะครับ หลังนี้เรามี ทำในส่วนของโครงข้างบ้านแล้วก็ ทำไม้พื้นด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่าโครงข้างบ้านกับไม้พื้นเป็นยังไงนะครับ มาดูกันในส่วนของไม้พื้น หลังนี้เราก็ทำเป็นไม้พื้นเนาะแล้วก็มีบันไดขึ้น1 step ส่วนในเรื่องของเสาเหมือนหน้าบ้านเลยนะครับอันนี้ลงเข็มไมโครพายไว้นะแล้วเราก็ตั้งสีเสาไม่ยึดกับตัวบ้าน นะครับถ้าเกิดทรุดตัวก็จะได้ไม่ดึงตัวบ้านเนาะโอเคนี่นะครับ ตัดสีเดียวกับสีฝ้าเนาะแล้วเราก็มีติดไฟสีดวง แล้วก็มีทำพัดลมด้วยนะครับ ส่วนของข้างบ้านฝั่งขวานะเราก็จะมาดูกันอันนี้เป็นแผ่นใส ก็คือเป็นแผ่นใสดีกลาสนะแสงผ่านประมาณ 50% ครับ เนี่ยครับ สีเหมือนท้องฟ้าเลยนะนี่สีก็จะฟ้าๆเหมือนกันแล้วก็มีแสงส่องผ่านได้ติดไฟเป็นโคมกระบอก2ดวง แล้วก็อันเนี้ยโครงเนี้ยเราทำเป็นโครงเท้าแขนไว้อย่างเงี้ยเรียกว่าเท้าแขนระแนงนะครับ แล้วก็ไปไม่ถึงสุดกำแพงเนาะก็จะมีแนวล่นหน่อยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับผลงานหลังคาสวยๆของร้านธนวัฒน์การช่างสาขา2นะครับ ถ้าใครที่อยากได้ผลงานสวยๆอย่าง หลังนี้นะครับสามารถติดต่อไปได้ที่ช่างปองนะครับ 085-351-9559 หรือแอดไปที่ LINE @ นะครับ tw09 ครับร้านธนวัฒน์การช่างสาขา2ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านนะครับครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ